เพราะว่าสมุนไพรอะทานเข้าไปแล้วมันก็รักษาได้เรื่อยๆ มันไม่มีผลต่อ ตับไตไส้พุงเยอะความคิดส่วนตัวนะ มลภาครับ
มาด้วยอาการอะไรครับ
เป็นโรคหอบครับ
โรคหอบนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ไปตรวจกับโรงพยาบาลมาไหมครับ
เช็คบ้างเล็กน้อยครับ
ทำไมถึงคิดจะมารักษาที่นี่ครับผม
ติดตามทางใน TikTok แล้วก็ตามเพจนะครับ
รักษาไปทั้งหมดกี่เดือนครับ
ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนนะครับ
กินยาไปทั้งหมดกี่หม้อครับผม
สี่ถึงห้าหม้อครับ
อ่าวันนี้หายแล้วมาคว่ำหม้อใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าหายแล้วครับผม
เพราะว่า เราไปโดนของแสลงหรือว่าอาการที่เราเคยไปเจอแล้วเราหอบเราก็หาย คือเราไม่เป็น
อ๋อ ก็คือไม่มีอาการอะไรแล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับอ่ามีอะไรอยากจะแนะนำคนไข้รายอื่นให้มารักษาที่นี่ไหมครับ
ก็อยากให้เขาเปิดใจลองสมุนไพรดูบ้าง เพราะว่ามันลองแล้วมันก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ มีผลกระทบหรือว่า เสียเงินเสียทองเยอะ หรือว่า เสียเวลาอะไรมากมาย เพราะว่าสมุนไพรอ่ะทานเข้าไปแล้วมันก็รักษาได้เรื่อยๆ มันไม่มีผลต่อ ตับไตไส้พุงเยอะความคิดส่วนตัวนะ
ครับผม
เป็นแบบนั้น ก็เลยว่าเออลองมาดูมี ผู้ป่วยหายหลายท่านหลายโรค ก็เลยสนใจมา แล้วก็อยู่ชุมพรด้วยไม่ไกลเท่าไหร่
ครับผม อ่าในฐานะคนที่หายแล้วอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ยังไม่หายแต่กำลังรักษาอยู่แล้วท้อกับการค้นหาแสลงไหมครับ
เอ่อ ก็อยากจะบอกว่าสู้ๆ เรามีจิตใจแน่วแน่น เรามีความเชื่อความศรัทธาต่อยาที่เราทานอยู่ของพระอาจารย์ชีวกนะ ของอาจารย์ปู่ที่นี่ที่นับถือ แล้วก็ด้วยตัวเองได้เรียนนวดกับลูกศิษย์ของพระอาจารย์มาเหมือนกัน การนวดแผนไทยเคยเรียนมา มันก็โอเคดีอยู่ คือเป็นคนที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อ สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราได้รับผลที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็ให้ทานต่อเนื่องไป เราต้องปฏิบัติให้ดีของแสลงอาจารย์ห้ามก็คืออย่าทานเด็ดขาด แล้วคุณก็จะหายเร็วขึ้น
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ